ครับ วันนี้ซื้อปลาคราฟมา 10 ตัว จะไปปล่อยบ่อที่สวน แต่ว่าตอนนี้จะอยู่บ้านที่เมืองก็เอามาพักที่บ่อก่อน เดี๋ยวกลับสวนก็ค่อยใส่ถุง เอาไปปล่อยที่สวนอีกทีหนึ่ง สำหรับบ่อพักนี้ก็มีออกซิเจน เพราะเป็นบ่อขนาดเล็ก แล้วก็มีกรอง เป็นบ่อเก่าครับผม <laughs> ก็เป็นบ่อที่อยู่หน้าบ้าน <laughs> ก็เดี๋ยวพักเขาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเอาไปลงในบ่อดินที่สวนครับผม 10 ตัว เป็นปลาคราฟแฟนเลือกให้ <laughs> ครับผม หลังจากที่แช่ให้อุณหภูมิของน้ำในบ่อกับน้ำในถุงปลาใกล้เคียงกันแล้วเราค่อยปล่อย เพื่อไม่ให้ปลาสะดุ้งน้ำ ก็เปิดฝาแล้วค่อยๆ วักน้ำครับ ไล่เข้าไปแช่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ค่อยปล่อยเขา ถ้าเขาสังเกตอาการปลา ถ้าปลามีอาการสะดุ้งนี่ก็ต้องรีบปิดแยกน้ำก่อนครับ ให้เขาชินกับน้ำแล้วค่อยปล่อยปลาอีกที แช่ให้นานกว่าเดิมครับผม อันนี้ก็เป็นหลักการปล่อยปลาที่ใช้ที่สวนเราใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ครับผม ครับ แล้วเดี๋ยววันเอาไปปล่อยที่บ่อวันเสาร์ น่าจะเป็นวันเสาร์ครับ อีก 3-4 วัน ก็เดี๋ยวไปปล่อยบ่อดินดู แล้วสังเกตว่าเขาจะโตไหม เขาจะอยู่ได้ไหมครับผม ครับ สวัสดีครับ บ้านสวนย่ากะปู่ครับผม สวัสดีครับ